สวัสดีค่ะ วันนี้ มาเข้าสู่ ช่องของเรานะคะ เป็นช่องไก่เกลี่ย Channel ค่ะ วันนี้เป็น EP ที่จะเปิดตัวเป็น วันแรกนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก ท่านผู้ทรงคุณวุฒิอย่างยิ่งของสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะ ท่านสรวิทย์นิมปรังสีนะคะ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลประจำสำนักประธานศาลฎีกาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนะคะ โลกปัจจุบันได้เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะท่าน สภาพเศรษฐกิจและสังคมได้เปลี่ยนไปมากนะคะ สังคมในปัจจุบันก็มีทั้งเรื่องราวมากมายทั้งร้อนและเย็นนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าอยากจะให้ท่านนะคะได้พูดถึงว่าการไกล่เกลี่ยของเรานะคะในสำนักงานศาลน่ะก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่มาเทาความเดือดร้อนให้แก่คนในสังคมได้ นะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าการไกล่เกลี่ยดีอย่างไรคะท่าน
ก็จริงๆประการแรกเวลาที่คดีความมันเข้ามาที่ศาลถูกไหมครับวิธีการปกติแล้วก็ให้ มีการตัดสินพิพากษาคดีไปซึ่งก็เป็นเหมือนการที่เราให้คนกลางเนี่ยมาตัดสินมาชี้ขาดมาบอกว่าเอ้ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน แต่คราวนี้ถามว่าทำไมการไกล่เกลี่ยเนี่ยมาช่วยพวกเราได้นะครับเพราะว่าด้วยกลไกของการไกล่เกลี่ยเนี่ยเป็นการให้คนที่มีปัญหากันเป็นคู่ความเป็นคู่พิพาทกันเนี่ยมาพูดคุยกัน เพื่อที่มาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคดีความที่มันมีการฟ้องร้องเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย จะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน โดยวิธีแก้ปัญหาเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะให้คนกลางหรือคนที่สามเนี่ยมาตัดสินมาชี้ขาดกัน แต่เป็นการที่ให้คนที่เกี่ยวข้องมาหารือกัน ว่าเอ๊ะเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน เพราะฉะนั้นวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่แก้ปัญหาได้ด้วยการไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่คู่ความหรือผู้พิพาทเนี่ยเขา เห็นพ้องต้องกันนะครับไอ้ตรงจุดนี้นะครับที่ว่ามันจะเป็นข้อดีที่สำคัญของการไกล่เกลี่ยเพราะว่า เป็นการที่ให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาเลือกวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยด้วยตัวเองนะครับงั้นพอเป็นวิธีการที่เลือกด้วยตัวเองแล้วเนี่ย โดยสภาพของมันเนี่ยมันย่อมสามารถที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญก็ว่าจะทำให้เป็นวิธีการที่ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติได้จริงนะครับไม่ได้มีปัญหาว่า กำหนดไปแล้วและสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถปฏิบัติได้จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นพอเป็นวิธีการที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมรับ แล้วก็ปฏิบัติได้จริงเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นวิธีการที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความพึงพอใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสม แล้วก็ดีที่สุดสำหรับ ข้อพิพาทเรื่องนั้น และเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้พิพาทคู่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่ว่าเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทถึงสามารถช่วยในการระงับข้อพิพาท ได้มากที่สุดสำหรับผู้พิพาทแต่ละฝ่ายแต่ละคน
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามแทนผู้ชมจากทางบ้านนะคะก็หมายความว่าการไกล่เกลี่ยของสำนักงานศาลเนี่ยก็คือมีคนกลางให้ใช่ไหมคะแล้ว คือทั้งสองฝ่ายเนี่ย มาหาทางร่วม
หาทางออกในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะโอ้ก็เป็นแนวทางที่ดีเลยนะคะท่านเป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือนอกจากที่เขาทะเลาะกันแล้วเขาอาจจะมาจับมือกันแล้วเดินออกไปจากศาลพร้อมกันใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ EP นี้ได้ความรู้จากท่านสรวิทย์นะคะได้ให้ความรู้ในด้านของการไกล่เกลี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะหากท่านผู้ชมผู้ฟังอยากจะ ติดตามช่องเรานะคะก็กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะคะเพราะว่าเราจะมีสาระดีๆในเรื่องของการไกล่เกลี่ยมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังตลอดไปเลยนะคะ EP หน้าก็จะมาในเรื่องของ การไกล่เกลี่ยที่ประหยัดที่สุดนะคะว่าจะมีหนทางยังไง ว่าการไกล่เกลี่ยยังไงนะศาลไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะลองมาฟังกันนะคะติดตาม EP ที่2ค่ะสวัสดีค่ะ